นี้ถ้าสมมติว่าถ้า เราใช้ 70% เราใช้เกียร์เข้าหมด ปุ๊บพอกลับมาฝั่งนี้ก็เปิดอ๋อต่อไป สวัสดีครับผมอาจารย์เป็ดนะครับวรวุฒิพุทโธนะครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับก็ ตั้งแต่พี่นัทเนี่ยได้เข้ามาร่วม โครงการ R7 ของเรานะครับก็ จนได้แชมป์เนี่ย พอรู้ว่าตัวเองจะต้องไปแข่งเนี่ยผมก็มีการวางแผนว่าให้เขาออกกำลังกาย นะครับแล้วก็ แนวคิดต่างๆมีการซ้อม moto trainer มีการทำ Image Training นะครับเพราะว่าสนามเนี่ยที่เราไปเนี่ยตัวพี่นัทเองก็ยังไม่เคยได้ขี่นะครับได้แต่ ดู ในการแข่งขันระดับ World นะครับแล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยเราต้องทำการบ้านกันไป ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรครับผม อันต่อไปเนี่ยก็คือการซ้อมนะครับซ้อมนี่ก็คือ ซ้อมการขับขี่ใน moto trainer ของสนามนั้นๆเลยนะครับสนามที่เราไปเนี่ยจะเป็นสนาม อารากอนนะครับที่ประเทศสเปนนะครับเราก็มาซ้อมกัน หลายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้คันเร่ง การเบรกการจำ mark ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ สมองของเราเนี่ยได้จดจำนะครับเรื่องโค้งต่างๆนะครับพอเราไปถึงสนามจริงแล้วเนี่ย เราจะได้ ทำการขับขี่ได้อย่าง ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับเพราะเวลาที่เราไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยเราเห็นชัดๆเลยก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจ ของตัวพี่นัทเองนะครับเพราะว่าพี่นัทเนี่ยค่อนข้างที่จะ บอกตรงว่า มีหัวใจความเป็นมอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับคือเวลาเราพูดคุย เรา train กันภาษารถเนี่ยเขาจะเข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความตั้งใจสูงมากแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยที่พี่นัทพูดออกมาเนี่ยคือมาจาก ผมรับรู้ได้ว่ามาจาก passion ของเขาจริงๆนะครับที่ เขาอยากไปแล้วก็เขาพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ เขาก็ได้ไปแข่งได้เป็นตัวแทนของเราจริงๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยากจะมีโอกาส แบบพี่นัทนะครับ ก็ขอ ให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามนะครับ การแข่งขัน R7 ในประเทศให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในแชมเปี้ยนชิพเอง หรือว่าจะเป็นการแข่งขันของรายการอื่นๆที่เราเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆที่ขี่ R7 อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมเนี่ยก็สามารถดูในเพจได้นะครับว่าจะมีวันไหนบ้างหรือว่าการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ ไปดูรถได้นะครับที่โชว์รูมเราทั่วประเทศนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ Yamaha R7 เนี่ยเป็นรถ crossplane 2 สูบเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมของเราเองเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจัดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนถนนหรือในสนามเนี่ยเรา มีพร้อมให้กับ พี่ๆลูกค้าทุกท่านเลยครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ